ผู้สาว อันนี้เขาเจ้าก็จะเวียน จะย่างเนาะพี่น้องเขาจะจะย่างเวียน เวียนอ้อมโต้ควายเนาะ คนเบิดในหมู่บ้านนะพี่น้อง มันจะมีเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็จะจะไปจับอยู่บังอยู่บังตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้มาพบเพาะกับเบาเล่และก็เบาไส้อยู่ทาง
แม่น บ่ใส่พี่น้อง
แม่นอยู่ทางบ้านเบาไส้เนาะ
แม่นบ้านดากเสียงพี่น้อง
มื้อนี้ก็ บ้านดากเสียงมื้อนี้เป็นงานหยังเบาไส้อยู่ทางบ้าน
งานดองแล้วก็งานขึ้นเรือนใหม่
โอ
ขึ้นบ้านให้ม่เนาะพี่น้อง
ขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็สิเป็นงานดองนำเนาะโอ้อันนี้
แม่น แม่น
ขออนุญาตถามเนี่ยแบบ ควายซุมนี้งัวควายนี่เขาเจ้าเอาไว้เฮ็ดหยังตัวนี้คือว่ามาผูกอยู่ในลัก
เขาเฮ็ดตามฮีตตามคอง เขาเฮ็ดเขาผูกใส่หลักหลังจากนั้นเขาจังฆ่าเขาบ่ได้เขาบ่ได้ อันนั้นเขาบ่ได้แทงอะนะเขาจับราคา
อืม
เพราะว่าเขาเชิญมาหลายหมู่บ้านเขาเชิญมา
โอ้จะเฮ็ดตามฮีตตามคองเนาะ
แม่นเฮ็ดตามฮีตตามคอง
ถ้าแม่นหันว่าว่าถ้าว่ามี เอฟ ซี ท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็บ่อยากให้แบบว่าเป็นการทุรกรรมสัตว์เพราะว่านี่มันคือแบบว่าอิหยัง
แม่น แม่น
มันคือฮีต
ฮีตของประเพณี
ฮีตคองประเพณีเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเชื่อถือมาแต่ดึกดำบรรพ์พี่น้องแต่บูฮารณกาลแม่น
แต่ดึกดำบรรพ์เพิ่นบ่บ่ใส่ โอ
เขานับถือกันมา
้ เขาเจ้าเทือน
เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะเขาเจ้าแบบนี้
แม่นโอ้แต่ละบ้านทางชนเผ่าตะเลียงส่วนหลายเฮ็ดแบบนี้บ่
แม่นแม่น
โอ้แบบนี้เนาะ
พี่น้องท่านใดที่เขาไปเบิ่งก็
แม่น
อ่าใช้วิจารณญาณในการรับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้องเนาะแต่ทางหลัง
แม่นเจ้าหน้าที่ แม่น
แม่นมันบ่แม่นเป็นการทารุณสัตว์บ่แม่นว่าเป็นจั่งซี้ซั้นน่ะนะ
แม่นนะ
ลักษณะเขาเจ้าก็เฮ็ดตามฮีตตามของของชนเผ่าตะเลียงทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะให้บ่าวเล่เก็บภาพบรรยากาศถ่ายเนาะพี่น้องให้พี่น้องเฮา
แม่น แม่น
เอฟ ซี เฮาไปเบิ่งไปชม
ได้เลยได้เลย
โอเค
นะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็อยู่ทางบ้านบ่าวไส้บ่าวไส้ก็มานี่ให้เบิ่งเนาะสิได้เบิ่งว่าเขาจะเฮ็ดจังไดแหน่อยู่ทางชนบทพี่น้องเนาะ แต่ว่านี่ทางหลังก็จะเป็นควายควายนี่ก็จะเป็นแบบว่าที่ เขาเจ้าไว้ขาเนาะเพื่อแบบว่าเฮ็ดฮีตคองเนาะแต่ว่า
ลูก มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นการทารุณสัตว์เนาะพี่น้องกองต้องโปรด
มาเด้อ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 กำลังทากันเอินกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเล่สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเป็นจังได๋แหน่พี่น้องเนาะ
มาเฮ็ดที่เฮ็ดของ เนาะเอินกันผู้ที่อยู่ทางใต้ทางเหนือ
ไป
เออท่านได้ยินพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้กำลัง
อันนี้ก็ เขาเจะก็ผูกไว้ในลักเนาะพี่น้อง
อ่าคึกคืน เนาะ
นี่
เฮ็ดตามฮีตตามของ
ก็จะเป็นควายแล้วก็งัวเขาเจ้าแบบว่า จะขาเนาะแต่ว่า สิ่งนี้เขาจะเฮ็ดมาเพื่อแบบว่าเฮ็ดฮีตคองเนาะบ่แม่นว่าเป็นการทารุณสัตว์เนาะ สิ พามาถ่ายบรรยากาศ อยู่ทางเมืองดากจึงชนเผ่าตะเลียงพี่น้อง ทางบ้านบ่าวไส้เนาะ สิมีควายสองตัวงัวก็ตัวหนึงพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพามาเบิ่งเป็นจะได้แน่ เขาจะมีวิธีเฮ็ดจังไดแน่เนาะ ในมือก็จะเป็นหอกนะพี่น้องเขาเจ้าก็สิไว้มาแทงควายเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะพี่น้องเนาะวันนี้เป็นฮีตของของเขาเจ้าพี่น้อง คนเขาเจ้ามาหลายพี่น้องค่อนข้างแบบว่า หนักแน่นเนาะเบิดในหมู่บ้านเลยพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าก็จะเวียน จะย่างเนาะพี่น้องเขาจะจะย่างเวียน เวียนอ้อมโต้ควายเนาะ คนเบิดในหมู่บ้านนะพี่น้อง ผู้แสบผู้สาวก็จะมาเบิดพี่น้อง น้อง อ่าขอถามเนี่ยอันนี้ แบบว่าแบบว่าเฮาย่างอันนี้นะเฮาย่างเพื่ออีสังเป็นฮีตบ่อ้ายแบบว่าอยากเข้าใจ โอ้เฮาต้องย่างแบบว่า ต้องเบิดทุกคนบ่ในหมู่บ้าน โอ้ย่างโดนเติบบ่ สามหอบเอาขอบใจเด้อ ผู้สาวหลายพี่น้องบ้านนะ เอ๊ะ <laughs> เขาเจ้าก็จะย่างอ้อม งัวควายอยู่ในลักก็ประมาณอยู่ สามหอบนะพี่น้อง เป็นฮีตคองของเขาเจ้าพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้สิลองย่างนำเขานี่เห็นเบาไส้พี่น้อง โอ้ตียางเบาไส้
โอ้ตีกองลาวเลย
อ๋อ เป็นเบาไส้เนาะบ้านเบาไส้พี่น้อง ส่วนนี้ก็สิมี เราให้น้ำพี่น้องเป็นเราให้น้ำเนาะ อันนี้อยากขอถามเนี่ยเขาคือว่าเขาแท่งแนวนี้เขาเฮ็ดเพื่ออีสังอันนี้อยากเข้าใจ
เจ้าอันนี้แบบว่าเขาแต่งเขาเฮ็ดเป็นหีดเป็นคองแต่ดึกดำบรรพ์เขาเคยเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าปัจจุบันเขาก็เฮ็ดเลย
อ๋อ
เขานำตามหีดตามคองอะนะ
อันนี้เป็นชนเผ่าตะเลียงเนาะ
แม่น
โอ้แปลว่าเขาจะแท่งแบบนี้กับแบบว่าบ่แม่นการทารุณสัตว์แบบตามเฮ็ดตามฮีตคองเลยเนาะ
เจ้าแม่นแหละตามหีดตามคอง
โอ้ ทางเมืองดักจึงส่วนหลายเขาก็แท่งแบบนี้บ่
แม่นดักจึงมีแต่แนวนี้หมด
โอ
มีแต่แทง้
เฮ็ดฮีตคองเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
อ้าวขอบใจหลายเด้อ
เจ้าเจ้า
ขอบใจนี่ก็สิเป็นตี้อันนี้นํพี่น้อง ก็จะจะตี ขออนุญาตถามหน่อยเด้อพ่อตีอันนี้เขาเอิ้นตีอีสัง อันนี้ตีอีสังเขาเอิ้นตัวนี้
กองล่า
ตีกองล่า อ๋อม่วนเนาะ
เออมันนะ นี่สิบของพ่อแม่แหละ
อ๋อเป็นเป็นของเก่าแก่บ่
เออ
ของเก่าแก่สมัยตะกี้เนาะ
เออเออเออ
อ๋อ เป็นของเก่าแก่สมัยตะกี้พี่น้อง ประมาณนี้เนาะที่บาเล่สอบถาม คนในหมู่บ้านเขาเจ้าก็หลายหลายพี่น้อง นี่บ่นี่ก็สิเป็นบ่อนที่เขาเจ้ากินเหล้าให้เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ากำลังล้มควายพี่น้อง เดี๋ยวกับบาเล่สิถ่ายเป็น อี พี อี พี เนาะพี่น้องถ้าว่า เอฟ ซี อยากเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นแบบพิธีการเฮ็ดฮีตของของชนเผ่าตะเลียงเนาะพี่น้องทางเมือง ดากจึงแข้งเซกองบ้านดากเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้บาเล่ก็ได้พาทุกคนมาเรียนรู้กับวัฒนธรรมและฮีตของประเพณีของเขาเจ้าเนาะ ในแต่ละหมู่บ้านบาเล่ก็อยากถ่ายหลายๆชนเผ่าให้ เอฟ ซี เขาเจ้าเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง ให้ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางสหรัฐเวียดนามที่เป็น เอฟ ซี บาวเล่เนาะหรือว่าทางมาเลเซียเนาะก็อย่าลืมฝากให้กำลังใจบาวเล่คือเก่าเด้อ บาวเล่ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปหลายสิ่งหลายอย่างให้เบิ่งเนาะเท่าที่เฮ็ดได้พี่น้อง บาวเล่เฮ็ดคลิปช่วงนี้ก็บ่ได้ยอดวิวก็อยากท้อๆแน่พี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ ภูมิใจเนาะที่เฮาเฮ็ดได้มาฮอดมื้อนี้พี่น้อง นี่ก็จะเป็นหลักเนาะที่เขาจะไว้ผูกควายพี่น้องจะเป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่าตะเลียงแบบแท้ๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพิธีที่เขาเจ้า เอิ้นขวัญเนาะพี่น้องให้อยู่ดีมีแรงเนาะจะมีผู้เฒ่า มาเอาแบบว่า อยู่ใน ต่อมาจากหลักเนาะเขาจะปัดปัดปัดอยู่ในหัวสีแดงๆนะเขาจะจะทาเลือดควายใส่เนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้ที่บ่ได้สอบถามเขาเจ้า เขาเฮ็ดอีหยังตัวนี้ เขาเฮ็ดอีสังตอนนี้นี่
ฮีต
โอ้
ฮีตของประเพณีนี่แหล้ว เขาเอิ้นเรียดนะภาษาอันนั้นเขาก็บ่เป็น
อะ อาเรียด
เรียดนั่นเด้ตัวเขาจับอันนั้นอันนี้
อาเรียดโอ้อาเรียดนี่
อืม
โอ้เฮ็ดฮีตเนาะ
เรียดฮีตเขา ภาษาจึงเอิ้นเรียด ลาวยังบ่ทันฮู้เลยอันหยัง
คนหลายเนาะอยู่บ้านเนาะ
หลาย สองร้อยปลาย
โอ้
ในเมือง
ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง บ่เลยก็สิได้จบคลิปไว้เนาะไว้พบกัน อี พี หน้าพี่น้อง.